พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนปี64กันค่ะ
เทปสุดท้ายสิ้นปี 63 มาเสริมพลังงานปีวัวดินกันดีกว่า การที่เราจะเสริมหรือกระตุ้นพลังงานให้เกิดขึ้นมาใหม่ให้ดีขึ้นนั้น ต้องเล็งเห็นถึงพลังงานที่กระจายตัวแบบวงกว้างและรวดเร็ว คงหนีไม่พ้นพลังงานแสงสว่าง นั่นก็คือหลอดไฟ สังเกตดูว่าถ้าหลอดไฟในตำแหน่งไหนดับ จะเกิดเรื่องขึ้นทันทีโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ถ้าท่านไม่อยากพบปัญหานั้นควรเปลี่ยนหลอดไฟในบ้านใหม่ ทั้งหมดคือทุกดวงเพื่อรับพลังงานปีวัวดิน ปีวัวดินหรือปี 2564 ในปีวัวดินนั้นตำแหน่งกลางบ้านสำคัญมาก ท่านที่ไม่อยากประสบปัญหาควรมีฮูสามเทพปรมาจารย์เหมาซานติดบ้าน เพื่อกันพลังงานปีและปกปักรักษาผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน สร้างพลังงานกลางบ้านให้มีพลังของฮูสามเทพปรมาจารย์เหมาซาน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังหรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ เป่าขออาราธนาบารมีทุกๆพระองค์ ช่วยหนุนนำให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยในปีวัวดิน ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ทุกข์ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยรอยยิ้มทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ